พี่น้องชาวลาวชาวไทยเนาะ น้ำผึ้งเต็มเลย มื้อนี้ข้าพเจ้าสิมาตีฮังผึ้งเนาะ ผึ้งมิ้นเนาะ ที่ว่าเลี้ยงไว้เด่นโดนแล้วเนาะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่สองเนาะ สุดแล้วนี่เป็น อี พี ที่หนึ่งเนาะ ติดต่อไปนะกันเลย ว่ามันจะได้สั้นใดเนาะ น้ำผึ้งเต็มบ่บ่เต็มบ่เนาะ จะประมาณนี้เนาะ ไปก็ค่อนข้างลำบากเลยมันเป็นสวนมันต้นเนาะ จะประมาณนี้เนาะ โอ้ ค่อนข้างไปยันนิดนึงเนาะ ก็บ่ไปยันเนาะ ว่าจะมาตีให้เบิ่งเนาะไม่มาตีให้นี่เขาเจ้าเอามาเลยเนาะนะ นี่ อันนี้จะเป็น อี พี ที่สองเด้อ ให้เป็นตัวจริงเลย ถ้าว่ามึงมีประสบการณ์บ่ต้องเหียมเลย มันค่อนข้างอันตรายเนาะ เออว่าบ่ทันสุขควร มันยัดยัดยัดเลยวันนี้ อืม ค่อนข้างอันตรายเด้อนี่ น้ำผึ้งเต็มเลยเนาะ จะประมาณนี้ บ่ฮู้ว่านะตัวเมนมัน โอ้ เต็มเลยเยอะๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเห็นเต็มแบบนี้มาก่อนเนาะ แต่ว่าเพราะว่ามันถึงฤดูกาลเด้ โอ้ บ่ธรรมดาเนาะ นี่ข้าพเจ้าจะตะให้เบิ่งเนาะ ทำเดียวเนาะ หลังจากออกมาก็ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็น โอ้ มันเต็มเลยเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะจะตักใส่ เอาหมดบ่ได้เนาะ เพราะว่าอันนี้จะจะปะให้มันน้อยหนึ่งเนาะ เวลาเดี๋ยวฝนบ่หยังบ่ย่ามันจะบ่ได้กินเนาะ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะให้น้ำเพิ่มน้อยหนึ่งเนาะ ประมาณนี้เนาะ เพื่อว่าบ่ให้มันอดตายเนาะ เป็นตามสัญชาตญาณของนะ ตัวเพิ่นเนาะ เขาจะได้อะนะ เอาปะให้หน่อยหนึ่งเนาะ คันบ่ปะนี่เวลาเน่าบ่ฝนตกบ่เขาเจ้าบ่สามารถไปหากิน อันนี้ข้าพเจ้าสิให้มันขึ้นมันอยู่ในห้ามมาก่อนเนาะ หลังจากนั้นข้าพเจ้าจะเอาขึ้นสุดๆเนาะ ตัวนี้เนาะ มันยอขึ้นเลยเนาะ บ่ฮู้ว่ามันตัวนั้นมันจะอยู่บ่เนาะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ เจอมันคืออยู่หามันเนาะหลังจากนั้นข้าพเจ้าจะเอาไว้บ่เก่าเนาะ แต่ตอนนี้ให้มันคืออยู่หามันก่อน เพื่อเพื่อว่า นะขณะจะมาจะอ่าน